สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เป็นช่วงเข้าสู่ฤดูร้อนเต็มตัวแล้ว แดดก็ร้อนลมก็แรงทำให้ไม้ผลของเรามีลูกเล็กเช่นต้นมะละกอของเรา เขาจะออกลูกเยอะแต่ลูกเล็กวันนี้เราจะมาบำรุงด้วยสูตรง่ายๆกันค่ะ สูตรนี้ของเราก็จะใช้น้ำประมาณ ห้า ลิตร ต่อมาเราก็จะใช้เป็นซุปหมูก้อน ก็จะใช้แทนผงชูรสได้เลยค่ะ ในซุปหมูก้อนก็จะอุดมไปด้วยสารอาหารที่เยอะมากค่ะ ก็จะจำเป็นต่อต้นพืช ก็จะทำให้ต้นพืชนั้นเจริญงอกงาม และทำให้ลูกดกผลใหญ่อีกด้วยค่ะ ในซุปหมูก้อนก็จะอุดมไปด้วยโปรตีน แคลเซียม แล้วก็ยังมีไขมันจากสัตว์อีกด้วยค่ะ แล้วก็จะทำการบี้ๆใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ และตัวช่วยต่อมาของเราก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่เราขาดไม่ได้เลยค่ะ ในสวนของเราก็จะใช้เป็นประจำเลยค่ะ เราจะใช้ สองฝาค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังก็จะช่วยเร่งใบทำให้ใบนั้นเขียวงาม มีใบและมีความสดใสขึ้นค่ะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำยาล้างจานค่ะ ไม้ผลของเราเกือบแทบทุกชนิดก็จะมีเพลี้ยขาวหรือเพลี้ยหอยที่เขาอาศัยอยู่ตามใต้ดินค่ะ เราจะใช้น้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนค่ะ เพื่อไล่และกำจัดเพลี้ยต่างๆค่ะ เราก็จะนำมาลดที่โคนต้นของเขากันเลยค่ะ เราก็จะบำรุงดูแลเขาแบบง่ายๆค่ะ ลดที่โคนต้น เขาก็จะดูดซึมขึ้นไปยังลำต้น ก็จะช่วยบำรุงใบบำรุงลูกให้ลูกนั้นมีผลที่ใหญ่เพิ่มขึ้น ผลก็จะสดใสเป็นอย่างมากค่ะ ช่วงหน้าร้อนแบบนี้เราก็ควรที่จะบำรุงพืชผักไม้ผลของเราด้วยสูตรนี้เป็นประจำค่ะ เพื่อไม่ให้ต้นพืชของเรานั้นต้นโทรมนั่นเองค่ะ สูตรนี้ก็ใช้ได้กับไม้ผลของเราทุกชนิดเลยค่ะ ก็จะช่วยเติมความสดชื่น เติมธาตุอาหารให้กับต้นพืช พืชก็จะต้นแข็งแรง ติดดอกออกผลดก และผลก็จะใหญ่ด้วยค่ะ และนี่คือต้นมะม่วงของเราค่ะ เราก็ราดรดเขาที่โคนต้นค่ะ ก็จะเป็นการช่วยบำรุงให้เขามีผลที่ดกและมีลูกที่สวยเพิ่มขึ้นค่ะ ลูกเขาสดใสเป็นอย่างมากเลยค่ะ สูตรดีๆแบบนี้เพื่อนๆก็นำไปทำรดพืชผักไม้ผลที่บ้านกันดูแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ